หนังหนังหนังชาย ทั้งเย็นทั้งแซ่บทั้งนัว เพื่อจะได้กินปกห่อปกห่อปกแท้ปกว่า <coughs> เป็นว่าว่าสิกินทั้งพู้น ผัดค่าอันอ่าลมลม ลมถังสังกะสีมันดังปบเสียงดังมากินอยู่นี่ เฮิงเติบ ทางพู้นเขาเจ้าพัน อ้าวผู้บ่าวมันลักแน่เบิ่งพี่น้องมาแต่เว้า เขาเจ้าไปเฮ็ดอันตัดเหล็กตัดลาผัดเสียงดังปบอีกปบห่อปบห่อพากันได้กิน อันนี้ตัดอีกเลยเด้ เขาเจ้าเฮ็ดอันเฮ็ดเฮือน แกงอ่อมเขียดพี่น้องไปหากับแม่เมื่อวานนี่นะแซ่บๆได้ บางคนก็ติดรถไถไปไร่ไปนาพี่น้องไปสาปูสาปลาบ่ เขียดพี่น้องเขียดเขียดทรายนั่นแหละ กินน้ำอิ่มเลยเด้ ปบหอบปบหอบพอจะได้กิน แซ่บคัก อันเขียดแม่เพิ่นก็ ไผมาบ่ เพิ่นก็มาค้างไว้ จากน้ำจังนัว ค้างใส่ถุงแยงไว้เพิ่นให้ขี้มันออกพุ่นนะ แมวมาลักกินจนเบิด ยังน้อยเดียวหนึ่ง โอ้ยขมนี่ แมวมันไปกินเขียดเพิ่น โอ้ย มีกระปูนำนะ อิหยังน้อมาทางตาทางหน้านี่ คม ที่เอากาวที่เอากาวเขาสร้างมาติดไว้คือทางดีแท้บ่ ลมลม โอ้ มันสิเจอกีบดำนี่ดอกมันทางตาของผม แซ่บคัก บ่เห็นเขาเจ้านักลักส่องเบิ่ง จะมาเฮ็ดเรือน อ้อมใส่ผักใส่ผักแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ต้องให้ก่อนกินก่อนไปก่อนมากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง ปิดใหม่ๆ แต่ว่าดีแมงวันบ่มีมันลมนี่พี่น้องชมพอดี คุณแม่ยังบ่ได้กินอยู่ ใส่ผักบั่วนำ เขียดชายตัวน้อยๆนี่ อืม ย่าพามาเบกัน กระต่ายขูดมะพร้าวห้วนอยู่พุ่นแม่นะ เขียดน้อยโมมวับโมมวับ บักถั่วกับหวานหวาน แล้วคนช่วงนั้นก็รีบว่า กินบ่เป็นตาแซ่บแท้เด้อ โอ้ยก็กินแบบนี้แหละเนาะพี่เนาะ จักเถียงหยังก็ถึกโอ๊ย แกงเขตน้อย ใส่บึ ใส่เบอร์ผักแล้วก็ใส่หม้อ <laughs> ใส่หม้อ อ่อมเขียดน้อยเปิดแบบเปิดแบบผู้ไทย ให้เขาเบอร์นำ อีตาดิตนแม่ แมวล่ะกินเกียดนางจนเบิด กินน้ำจนว่าอิ่มมกเหลือใจเด้ ให้จัดจานได้พี่น้องอดเอา ไว้ อ๋อ กระปู <coughs> อื้อฮือ แซ่บคักแซ่บแน่ทุบ ทุกอย่างสวย มันหนาวกินข้าวก็บ่แซ่บอยู่ก็บ่ได้หนาว ขนาดว่าเปิดพัดลมเบอร์ใหญ่นะพี่น้อง โทษเด้อ อืมครับ กะปู ทั้งมันทั้งหอม ขออนุญาตเด้อ น้ำ มันค้าง นี่ก็กะปูคือกัน อื้อฮือ อื้อฮือ แซ่บ ขอโทษเด้อ อื้อฮือ เห็นคนหล่อขี่รถกันดอกแน่จนลืมมาหยำกะปู ผู้บ่าวทหารหรือว่าตำรวจนี่แหละ วะ กินน้ำกินอยากอิ่มเนี่ยพี่น้องเบิดแค่ครึ่งหนึ่งจนอยากเบิด อ้อมเขียดน้อย หวานหวาน จักเป็นหยังมาโตไปไหนอึกกระทึกอึกกระโลนโอ้ยอุมกอุกใจเด้อ ขุดน้ำได้ละหวาน ทั้งหวานทั้งกรอบ อืม <laughs> คิดพ้ออยากหัว <chuckles> ว่าคนเราน่ะ แต่ละคนก็บ่คือกันนะพี่น้อง <chuckles> แนมอยู่ คนกายทางผู้หนึ่งก็แนวหนึ่ง ผู้หนึ่งก็แนวหนึ่งหั้นนะ ขออนุญาตเด้อ คนมักหัวอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เว้าให้ฟังนิด นิดหนึ่งก็ได้ อัน เวลาหลายก็ส่ำเว้าเลย ไปต่อบัตรอยู่เขมรพี่น้อง ไปแล้วความมักอ้อแอ้ ความ ความหัวซี้แหละ บ่จักหน้าจักหลัง บ่ตั้ง บ่ได้ตั้งใจนะ มีแต่หัวกับหัวกับหมู่ ผู้หญิงผู้หนึ่ง หัวแท้หัวว่า บัตรสปอร์ตน่ะหลงกันบัดนี้ ไป ไปยื่นให้เพิ่น ปั๊มน่ะหลง เขาละร้าย เขาร้าย บัดนี้เขาให้เขียนภาษาอังกฤษ เขียนชื่อเจ้าของเป็นภาษาอังกฤษ เขียนบ่เป็น ก็จั่งมาแต้มเอาเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ๊ย มาแต้มมาค่อยเขียน ค่อยขีดค่อยเขียนเอา บาดนี้แหละ คนในรถอะ พวกคนจีนนะ อิ่มแล้ว กินโลดเจ้าผู้กินนำหลังน่ะ นางเขาก็ย่อมาพะยัน <chuckles> ยังสิมาถามเรา โอ๊ย เวลาก็เบิดปะแล้วพี่น้องเว้าทันอยู่บ่ พวกคนจีนเขาเอายาหม่อง ยาหม่องนำมาปั่นมาทาน ผัดยาหม่องผัดสีดำพี่น้อง เบิดเงนดังดำเบิดอันนี้นะ หมู่จะมาหัวนั้น พากันหัวนั่น หัว หัวขวัญนั่นคนในรถนั่น หัว หัวสั้นขี้มูกแล้วมันดำเด้อพี่น้อง บาดนี้ลงไปต่อบัตร สิเข้ากรุงเทพบัดนี้น่ะ ตำรวจเขาเลยตรวจอีก ตรวจพาสปอร์ต อ่า บัตรสปอร์ตของหมู่นั่น เอาไปยื่น เอาไปให้เขาเบิ่ง ตำรวจละว่า อ้าว ทำไมคิ้วอยู่ข้างบนจัง คิ้วเพิ่นน่ะมัน มันอยู่เทิงหน้าผาก มันอยู่เทิงหน้าผากพู้นเดะพี่น้อง มันบ่ต่ำคือของหมู่เดะ คิ้วเพิ่นมันอยู่เทิงหน้าผาก อยู่เทิงพี้ ประมาณว่าจั่งซั้น เขาก็ยึดไว้ เขาว่าบ่อยากให้เพิ่นมา ถามไปถามมาก็ของเพิ่นเอง เขาจะให้เพิ่นมา ก็มาหัวนำ น้ำตาแตกน้ำตาแตนพี่น้องเอ๊ย ว่าคิ้วไม่ตรงกัน คิ้วมันอยู่ข้างบน คิ้วอยู่สูงหั้นน่ะ หัวแท้หัวว่า เอาล่ะค่ะพี่น้อง เว้าให้ฟังพี่น้องเป็นเรื่องเป็นราว สบายดี ไปแล้วจ้า